สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นกล้วยด่างนะคะ กล้วยด่างของคุณยายนะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ต้นมันยังเล็กอยู่นะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ มันโตแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะพอดีมันมีเจ้าต้นหน่อใหม่เกิดขึ้นนะคะ มันมีหน่อใหม่ นะคะ คุณยายก็รื้อกระถางมาแล้วนะคะรื้อกระถางมาแล้วมันมีหน่อใหม่มา เดี๋ยวคุณยายจะ เพื่อที่จะแยกอีกเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะ อันนี้คุณยายปลูกในกระถางนะคะ ปลูกในกระถาง นะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์มันก็จะมีนะคะ คุณยายก็ใช้ อันนี้ใช้ 12 นิ้วนะคะ ใช้กระถาง 12 นิ้วนะ แล้วก็ใส่นะคะ ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ ลงไปนะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีดินร่วนนะคะ มีดินร่วนนะคะ แล้วก็มีน้ำหมักนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยที่คุณยายทำจากน้ำซาวข้าวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ อันนี้ก็คุณยายปลูกใส่กระถางใหญ่ไว้นะ ปลูกใส่กระถางใหญ่ไว้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะแยกออกนะคะ แยกหน่อนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันได้เพิ่มอีกหนึ่งกระถางนะ อีกหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้น ไม่อยากให้ดินเสีย รากเขาจะเยอะมากเลย โอเค อันนี้ก็ใส่กระถางใหม่เลย อันนี้ก็ใส่กระถางเก่าของเขาไปเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่กระถางเก่า เขามีหน่อเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะ หน่อเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อแล้ว แต่ว่า หน่อเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อแต่คุณยายไปเฉือนโดนเขาแล้ว ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ โอเค อันนี้นะคะ อันนี้ก็เท่ากับเป็นต้นเดิมนะคะคนนี้คุณยายปลูกเขาแล้วนะ ต้นเดิม แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ รากก็สวยงามมากเลยค่ะอย่างเงี้ยสวยงามมาก ไม่ตายรับรองได้ เขาบอกว่าใครปลูกต้นกล้วยตายนะ คนนั้นก็ไม่ต้องทำสวนแล้วนะคะ เลิกทำสวน สวย สวย คุณแม่ทำอะไรอยู่นี่เห็นไหม สวย คุณแม่ทำอะไรอยู่นี่เห็นไหมคะ สวย อย่าโดนคุณแม่ย่างมานี่